วันนี้มีข่าวใหม่เกี่ยวกับแอปกู้เงินอีกหนึ่งตัวนะครับที่คุณสามารถสมัครได้ด้วยตนเองเลยนะเอาจริงๆเนี่ยตอนแรกผมก็ว่ามันเทาๆนะแต่วันนี้ครับวันนี้เนี่ยก็ได้รับการรับรองจากแบงก์ชาติหรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาโชว์ให้คุณดูว่าเวลาตรวจสอบชื่อแอปกู้เงินหรือผู้ให้บริการสินเชื่อเนี่ยเช็คกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยในเว็บไซต์เนี่ยเช็คยังไงนะแล้วแอปวันนี้เนี่ยมันก็มีรายชื่อขึ้นแล้วนะและเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเจ้าแอปกู้เงินตัวนี้เนี่ยใครสมัครได้บ้างคุณสมบัติผู้สมัครเอกสารที่ใช้แล้วก็มีผู้ชมบางคนนะครับที่ทักแชร์ประสบการณ์เรามาหลังบ้านนะครับว่าเฮ้ยเขาสมัครตัวนี้แล้วเขาได้รับการอนุมัติหรือว่าเขาสมัครผ่านแล้วนั่นเองนะครับรู้สึกว่าจะได้รับอนุมัติมา 8,000 บาทนะเดี๋ยวเราเอาประสบการณ์ที่ผู้ชมแชร์เนี่ยมาแชร์ต่อในคลิปนี้ให้ดูครับเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับอันนี้เป็นความรู้ดีๆนะครับถ้าใครอยากจะเช็คว่าแอปกู้เงินที่ฉันไปเจอหรือว่าสินเชื่อที่ฉันไปเจอเนี่ยเขาถูกกฎหมายหรือว่าถูกรับรองโดยแบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยหรือเปล่านะครับวิธีเช็คนะครับถ้าคุณจำเว็บไซต์ของแบงก์ชาติไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับคุณเข้าไปที่ Google นะครับเข้าไปที่ Google เสร็จนะครับผมพิมพ์ง่ายๆนะผมพิมพ์ว่าเช็คแอปเงินกู้กับธนาคารแห่งประเทศไทย ผมพิมพ์เข้าไปแล้วนะครับปึ้งมันก็จะขึ้นเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยขึ้นมาเราก็ เช็คแอปเงินกู้ ปุ๊บเราจิ้มเข้าไปครับผมพอจิ้มเข้าไปแล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะ มีรายชื่ออะไรขึ้นก็ตามไม่เป็นไรนะฮะแต่ให้เราไปดูว่าแอปกู้เงินของเราเนี่ยมันชื่ออะไรนะฮะที่เราต้องการทราบนะหรือว่าจำชื่อบริษัทผู้ให้บริการเขาก็ได้นะครับในที่นี้ครับวันนี้เราจะพูดถึงแอปกู้เงินที่ผมเคยคิดว่ามันเทาๆแต่วันนี้เขาถูกรับรองฟินฟินนี่เองแอปกู้เงินฟินฟินนะครับผมพิมพ์นะผมก็พิมพ์ช่องกลางตรงนี้เลยนะทุกคนนะครับผมพิมพ์แล้วนะทุกคน ขึ้นมาแล้วครับเจ้าสีฟ้าฟ้ารูปสายฟ้าเนี่ยครับหน้านี้ครับทุกคนจะเห็นว่าแอปกู้เงินที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือฟินฟินมันนี่นี่เองนะครับเป็นสีฟ้าฟ้าแล้วก็เป็นรูปสายฟ้านะครับแล้วสรุปแล้วให้บริการโดยบริษัทอะไรกันแน่นี่เขาเขียนในนี้เลยว่าเป็นบริษัทฟินทันใจกรุ๊ปจำกัดนะครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลดแอปกู้เงินฟินฟินมันนี่เนี่ยได้จากทั้ง Google Play แล้วก็ App Store นะครับผมทั้งนี้นะครับเรามาดูข้อมูลของมันกันตอนนี้ผมยังอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของแบงก์ชาติอยู่ใช่ไหมผมคลิกเข้าไปนะมันมีตัวฟ้าๆตรงนี้นะคลิกเข้าไปดูที่บริษัทฟินทันใจ กรุ๊ปจำกัดนะครับตรงนี้มันก็จะโดดไปที่หน้าเว็บไซต์ของผู้ให้บริการก็คือนี่เลยฟินทันใจหรือฟินฟินมันนี่นี่เองนะครับผมตรงนี้เรามาดูกันถ้าใครสนใจ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปโหลดนะครับยังไงลองมาฟังรายละเอียดกันนิดนึงนะครับมีอะไรอัปเดตหรือเปล่าเขาก็บอกว่าฟินฟินมันนี่เนี่ยเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อมีทั้งสวัสดิการนะแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลปกตินะครับที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็คือเจ้าแอปกู้เงินนี่แหละที่สามารถดาวน์โหลดได้นี่แหละนะฮะเพียงคุณเป็นผู้มีรายได้ประจำนะครับมีบัญชีธนาคารก็สามารถกู้ยืมเงินได้อย่างง่ายได้อนุมัติไววงเงินสูงสุด 300,000 บาทจริงหรือเปล่ายังไม่รู้นะแล้วก็ดอกเบี้ยเพียง 24% ต่อปีนะครับขอเพียงคุณมีเบอร์โทรมือถือโทรศัพท์เคลื่อนที่นี่เองนะครับแล้วก็มีรายได้เนี่ย 8,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปก็สามารถยื่นกู้ได้นะครับนี่ที่เขาบอกไว้อย่างนี้นะจากเว็บไซต์ในมือถือตัวนี้นะครับถ้าเราเลื่อนลงมานิดนึงนะคุณจะเห็นว่ามีขั้นตอนที่เขาอธิบายไว้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลรับเงินง่ายในไม่กี่ขั้นตอนเนี่ยอันนี้อย่างแรกคุณต้องสมัครสมาชิกก็คือติดตั้งแอป ฟินฟินมันนี่และสมัครสมาชิกกับเขาก่อนนะครับในช่องสีเขียวตรงนี้นะขั้นตอนต่อมาหลังจากสมัครสมาชิกแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเป็นขั้นตอนยื่นกู้ขอสินเชื่อนะครับเอกสารที่ใช้นะครับบัตรประชาชนสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนในนี้อาจจะบอกแค่นี้แต่แน่นอนคุณต้องเตรียม statement ไว้ด้วยนะฮะสำรองไว้ก่อนนะแล้วก็ถัดมานะครับเขาบอกว่าถ้าคุณสมัครอะไรเสร็จเนี่ยก็รออนุมัติรอเจ้าหน้าที่อนุมัติภายใน2วันทำการนะครับแล้วเลื่อนลงมานิดนึงเขาบอกถ้าคุณได้รับการอนุมัติเนี่ยก็ผูกบัญชีธนาคารกับแอป ฟินฟินมันนี่เพื่อรับเงินครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของขั้นตอนนะครับตั้งแต่คุณดาวน์โหลดจนได้รับการอนุมัตินะนี่เลยเขาบอกคุณสมบัติผู้สมัครไว้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง 1. สัญชาติไทยนะครับ 2. อายุ 20 ถึง 64 ปี แล้วก็3นะครับมีเงินเดือนขั้นต่ำ 8,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปครับ 4นะครับอายุงานไม่น้อยกว่า 3 เดือนครับแล้วมาดูเรื่องของเอกสารนะครับประกอบการขอสินเชื่อเนี่ยมันใช้อะไรบ้างนะครับเลื่อนลงมาอีกนิดนึงครับนี่เลยครับ1นะครับสำเนาบัตรประชาชนผู้กู้นะครับแล้วก็2นะครับหน้าสมุดบัญชีธนาคารที่ใช้รับเงินเดือน3นะครับสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเอา3เดือนนะครับ4นะครับใช้หนังสือรับรองเงินเดือนด้วยก็ได้นะครับถ้ามีนะครับที่ใครไม่มีสลิปก็ใช้หนังสือรับรองเงินเดือนแทนนี่แหละครับ5นะครับอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นนะครับใช้ statement นะฮะย้อนหลังเอา6เดือนครับและนี่ครับก็บอกสิทธิประโยชน์สำหรับลูกค้าสินเชื่อฟินฟินนะครับข้อแรกนะครับทราบผลอนุมัติใน 1-2 วันใครสมัครแล้วมีประสบการณ์ที่โอเคหรือไม่โอเคยังไงก็แชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันด้วยนะครับ 2. ได้วงเงินอนุมัติสูงโดยไม่ต้องใช้สินทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันนะครับแล้วก็3นะครับสามารถขอกู้วงเงินเพิ่มได้นะครับอันนี้ผมว่าต้องเป็นลูกค้าเก่าแล้วก็มีเครดิตที่ดีนะครับก็น่าจะขอเพิ่มได้ตามที่เขาว่าไว้4นะครับสามารถปิดสัญญาสินเชื่อก่อนกำหนดได้โดยไม่เสียค่ายกเลิกสัญญาครับแล้วก่อนที่จะไปดูว่ามีผู้ชมแชร์มาว่าเขาได้รับอนุมัติ 8,000 บาทเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับมาดูตรงนี้กันในเรื่องของข้อมูลการติดต่ออันนี้ผมว่าสำคัญนะว่ามันทำให้มันมีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งเลยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับของยี่ห้อนี้ฟินฟินมันนี่ในเรื่องของ LINE นะครับก็ตรงนี้เลยครับ @finfinmoney ในเรื่องของโทรศัพท์นะครับก็มีเบอร์ติดต่อไว้นะครับ 098-824-4555 นะครับ หรือใครถนัดอีเมลก็สามารถอีเมลได้นะครับ ก็ info@finfinmoney.com นะครับ ส่วนที่อยู่นะครับ ที่อยู่ของบริษัทผู้ให้บริการก็คือบริษัทฟินทันใจกรุ๊ปจำกัดนะครับสำนักงานใหญ่เขาก็อยู่ที่อาคารฟอรัมรัชดาภิเษกกรุงเทพนี่เองครับ นี่ครับเป็นหน้าตาของแอปกู้เงินฟินฟินมันนี่นี่เองนะครับอ่ะอย่างของผมอันนี้นะเป็น Android ระบบ Android นะก็เข้าไปหาใน Google Play นี่เองครับอ่ะแล้วมาดูประสบการณ์ที่ผู้ชมแชร์กันมาให้เราทราบหน่อยนะครับอ่ะผมเอามาแชร์ต่อนะครับนี่เลยนี่ครับผู้ชมบอกว่าเขาได้ลองสมัครแอปฟินฟินมันนี่นะมาอัปเดตข้อมูลได้รับการอนุมัติแล้วก็ได้รับเงินโดยที่เขาบอกว่าหลังจากลงทะเบียนเบอร์โทรเรียบร้อยแล้วนะครับก็กรอกข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดนะครับถึงจะกดยื่นขอสินเชื่อได้นะครับจากนั้นนะครับก็ทำการเลือกจำนวนเงินระยะเวลาผ่อนชำระแล้วก็กดขอกู้สินเชื่อนะครับซึ่งต่อมานะครับหากได้รับการอนุมัตินะครับจะมีเจ้าหน้าที่โทรหานะครับเขาบอกของเขาประมาณ2วันครับเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อมาว่าอนุมัตินะครับแต่เจ้าหน้าที่ครับเขาบอกว่าขอลดวงเงินนะครับลงเหลือ 15,000 แบ่งชำระ4งวดพิจารณาจากเงินเดือนกับภาระหนี้สินอื่นๆนะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะให้แอดไลน์แอดมินนะครับประสานงานเพื่อลงทะเบียนหักบัญชีอัตโนมัติครับนี่เป็นขั้นตอนที่ผู้ชมแชร์มาให้เราทราบนะครับและผู้ชมก็แชร์สลิปมาให้ดูด้วยนะครับของเขาใช้บัญชีกรุงไทยนะครับก็จะมีขั้นตอนนะครับได้รับโอนจากชื่อบริษัทนะบริษัทฟินทันใจกรุ๊ปจำกัดอย่างนี้ครับเป็นเงินกู้ที่โอนเข้ามาหาเรานะครับโดยที่เงินโอนเข้ามาหาเราเนี่ยเขาบอกว่าจะหักค่าอากรสแตมป์8บาทนะครับอันนี้ผมว่าโอเคเข้าใจได้นะครับฉะนั้นวงเงินที่เขาได้รับอนุมัติ 15,000 หักค่าอากรสแตมป์8บาทก็จะได้รับเงินกู้โอนเข้านะครับ 14,992 บาทอ่ะตรงครับแล้วก็เป็นข้าราชการก็สมัครได้นะครับยื่นได้เหมือนกันเพราะเขาบอกว่านึกว่าตอนแรกเนี่ยจะได้เฉพาะพนักงานเครือฟินทันใจกรุ๊ปไม่ใช่นะครับอันนั้นสวัสดิการเขาก็มีส่วนบุคคลธรรมดาเขาก็มีข้าราชการก็สามารถสมัครได้ครับส่วนในขั้นตอนของการแนบเอกสารครับผู้ชมแชร์มาบอกว่าเอ้ยพี่ครับตรงนี้เนี่ยมันแนบเป็น PDF ก็ได้หรือว่าแนบเป็นไฟล์รูป JPEG JPG ก็ได้นะครับและแน่นอนครับ e-statement ของธนาคารที่เราเอาจากธนาคารมาลงเครื่องเราก่อนเนี่ยแล้วเราจะอัปโหลดก็ต้องใส่รหัสวันเดือนปีแบบคริสตศักราชนะครับเป็นรหัสเปิดไฟล์แล้วก็ไม่กี่วันก่อนผู้ชมคนนี้แหละก็แชร์ประสบการณ์มาทักมาว่าพี่ไอ้เจ้าฟินฟินมันนี่เนี่ยมันขึ้นโชว์ในธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วนะอ่ะเขาได้รับการรับรองแล้วเราก็เลยเอาข้อมูลอัปเดตเนี่ยมาเล่ามาแชร์ให้กับผู้ชมทราบในคลิปนี้นี่แหละครับผมแล้วเขาก็แชร์มาครับว่าตอนแรกเนี่ยปีที่แล้วนี่ได้ 15,000 ใช่ไหมแต่หลังๆเขายื่นเนี่ยได้วงเงิน 3,000 ตลอดเลยครับอาจจะเป็นเพราะยื่นต่อเนื่องกันยื่นได้4รอบติดอนุมัติทั้ง4รอบเลยครับเร็วอยู่นะครับเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ2วันทำการครับวันที่3เงินก็เข้านะครับแต่หลังๆนะครับจะมีจุดหนึ่งครับที่เป็นจุดด้อยนะครับเขาแชร์มาบอกว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าเนี่ยใครที่ใช้มือถือยี่ห้อซัมซุงนะส่วนมากเนี่ยจะเป็นกับยี่ห้อซัมซุงเลยเจ้าแอปกู้เงินฟินฟินมันนี่เนี่ยมันจะเด้งออกครับ ใครใช้มือถือยี่ห้อ Samsung นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดแอปกู้เงินฟินฟินมันนี่มาลองแล้วมันทำไม่ได้นะครับแชร์ให้เพื่อนๆทราบกันหน่อยนะครับหรือว่าใครใช้มือถือยี่ห้อต่างๆแล้วนะครับโอเคหรือไม่โอเคไงก็แชร์ให้เพื่อนๆทราบในคอมเมนต์กันหน่อยนะครับและสำหรับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของแอปกู้เงินฟินฟินมันนี่นี่แหละครับที่ได้รับการรับรองจากแบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยเรียบร้อยครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับคลิปหน้าเราจะมาเจาะลึกแอปกู้เงินฟินฟินมันนี่ตัวนี้ว่าแต่ละขั้นตอนในการสมัครหน้าตาแต่ละขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่เราขอไปเตรียมตัวก่อนนะครับสักอาทิตย์หนึ่งก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ